สวัสดีครับพบกับช่องไลค์สาระ ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีทริคดีๆมาแนะนำคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเกี่ยวกับแอปพลิเคชัน YouTube นะครับ ก็นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำคุณผู้ชมนะครับเกี่ยวกับการตั้งค่านะครับ ต่างๆของ YouTube นะครับโดยเฉพาะ ตั้งค่าการ ดูวิดีโอเนี่ยนะครับ บางท่านนะครับอาจจะ รำคาญนะครับ ในการดูวิดีโอนะครับก็คือ ดูวิดีโอนี้จบแล้วนะครับวิดีโอหน้านะวิดีโอถัดไปเนี่ยนะครับมันมีการเล่นโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เรายังไม่ได้กดปุ่ม play นะครับหรือว่ายังไม่ได้ อยากจะดูเลยนะครับวิดีโอก็เล่นอัตโนมัติไปแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมีวิธีนะครับมาแนะนำนะครับการตั้งค่าตรงนี้นะครับว่าไม่ให้วิดีโอนะครับต่อไป นะครับหลังจากที่เราดูเนี่ยนะครับ เล่นโดยอัตโนมัตินะครับก็มีวิธีการง่ายๆนะครับก่อนจะไปดูนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปจากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ โอเคนะครับคุณผู้ชมนะครับกดเข้าไปที่แอปYouTube ของเราเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของ YouTube นะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชม กดเข้าไปที่ โปรไฟล์ของเรานะครับก็คือตรงนี้นะครับที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับกดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณผู้ชมมากดไปที่ตรงคำว่าการตั้งค่านะครับกด ไปเลยนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผมบอกว่า ตั้งค่านะครับจะมาตั้งค่านะครับ ในเรื่องของวิดีโอนะครับไม่ให้วิดีโอถัดไปจากวิดีโอที่เราดูเนี่ยนะครับมีการเล่นอัตโนมัตินะครับก็คือตรงนี้นะครับ มาตั้งค่าตรงนี้นะครับเมนูบอกว่าเล่นอัตโนมัตินะครับตรงนี้ มันก็จะมี ปุ่มให้เราเลือกนะครับถ้าเกิดเรากด เลือกแบบนี้นะครับให้เกิดเป็นปุ่มสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าเมื่อวิดีโอหนึ่งจบแล้วนะครับวิดีโอถัดไปจะเล่นโดยอัตโนมัติ นะครับคือหลายท่านนะครับ อาจจะเป็นแบบนี้อยู่นะครับจึงทำให้วิดีโอที่เราดูเนี่ยนะครับ มันเล่นโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เรายังไม่ได้กดปุ่ม play เลยนะครับมันก็เล่นไปแล้วนะครับหลังจากที่ดู วิดีโออันแรกจบนะครับวิดีโอถัดไปมันก็เล่นโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งตรงนี้เราไม่อยากจะให้มันเล่นโดยอัตโนมัตินะครับ นะครับ เราก็สามารถมาตั้งค่าตรงนี้โดยการนะครับ ปิดตรงนี้ไปนะครับ เพียงเท่านี้นะครับวิดีโอนะครับใน YouTube นะครับ ก็จะไม่เล่นโดยอัตโนมัตินะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นวิธีการตั้งค่าง่าย ๆนะครับสำหรับวิดีโอที่ คุณผู้ชมไม่อยากจะให้มันเล่นโดยอัตโนมัตินะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับ หากมีข้อสงสัยนะครับ หรืออยากจะสอบถามนะครับ ก็สามารถ คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ ที่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป ดีๆนะครับ จากทางช่องไลค์สาระ ชาแนลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ